สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับเป็นสินค้าของ Apple นะครับอ่ะหมดหมด อันนี้นะครับเป็น iPad Pro รุ่น สิบเอ็ด นิ้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับผมมาดูกันนะครับว่า iPad Pro ที่เราซื้อมาจาก Shopee เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับผมถ้าเกิดเราสั่งสินค้ามาจาก Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยก่อนอื่นได้กล่องมานะครับเราต้องตรวจสอบ แล้วถ่ายรูปรอบกล่องเลยนะครับย้ำว่ารอบกล่องเลยนะครับถ่ายให้รอบกล่องว่า มัน สินค้ามันสภาพเป็นยังไงนะครับถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอไว้ด้วยยิ่งดีนะครับผมมาเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้ผมแกะหลังกล่องนะครับหน้ากล่องดูอีกด้านหนึ่ง ปับ ปับ มาแล้วมาแล้วเป็นการ สั่งสินค้าจาก Apple มือหนึ่งครั้งแรกนะครับเคยสั่งแต่มือสองมาใช้อันนี้ข้างในนะครับเขาก็เอาอะไรไม่รู้ยัดใส่ให้เรามามา ดูข้างในข้างในก็จะมีกล่อง iPad นะครับแล้วก็ มีกระดาษรองหนึ่งชิ้นอันนี้สำคัญมากเรามาเริ่มแกะขั้นตอนต่อไป ปั๊ม ปั๊ม รถบ้านกูนี่มันเยอะจริงๆจะขี่อะไรกันนักหนา นี่มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวถุงออกไปก่อน อันนี้เป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับผมอันนี้ไม่มี cellular นะครับเป็น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับอันนี้วันที่ผลิตนะครับสิบหกเดือนเก้านะครับเดือนนี้เดือนเท่าไหร่เดือนสิบวันที่สองนะครับวันนี้ผมแกะวันที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูรอบๆกล่องนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้อีกข้างนึงข้างหลัง แล้วก็ นี่ อันนี้เขาก็จะมีที่แกะ ไว้ให้เรานะครับ ไม่ใช่ที่แกะ ที่ให้เราแกะนะครับผม แต่ผม ไม่ฉีกดีกว่าเพราะเผื่อผมขายต่อผมชอบขายต่อนะครับมาเรามาแกะอย่างนี้กัน แกะแบบที่เราเคยแกะนะครับ แวบ เป็นการแกะที่ประณีตมาก แวบมาแล้ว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 เราใกล้ได้สินค้าของเราแล้ว อันนี้เป็นการ เชิญ iPad Pro ของเราออกจากกล่องนะครับผม มาแล้วออกมาลูกออกมา ออกมาได้แล้วลูก ลูกออกมาลูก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 แหม นี่นะครับออกมาแล้วลูกของเราแล้วเขาก็จะมี ถุงพลาสติกให้เราหยิบขึ้นมา นี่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 มาแล้วรู้สึก รู้สึกตื่นเต้น อยากบอกไม่ถูก เขาซื้อ iPhone สิบสาม กัน ซื้อ iPad mini รุ่น หก กัน ซื้อ iPad Gen เก้า กัน เราซื้อ iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด เออ สวนกระแสนะครับ ทีแรกผมนึกว่าใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากกำลังดีนะครับ มา มาดูข้างในกัน เขาก็ น่าจะเป็นคู่มือแหละ คู่มือที่ผมชอบอ่านเป็นชีวิตจิตใจนะครับ คู่มือก็จะมีอะไรเนี่ย เขาบอกเครื่องวิทยุคมนาคม อ้าว สรุปไม่ใช่ iPad หรือวะเนี่ย เราไม่ได้ซื้อ iPad เหรอ เนี่ย หมดยังเนี่ย อ๋อ ผมก็ว่าทำไมไม่มีสติกเกอร์ กูได้เครื่องปลอมหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะครับ หมดยังวะเนี่ย หมดแล้วมั้ง เก็บยากซะเหลือเกิน ออกง่ายแต่เก็บยาก อ่ะ เก็บไป แล้วก็มี อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์กี่วัตต์ไม่รู้ น่าจะเป็น ยี่สิบ วัตต์นะครับผม ตอนนี้ร้อนมาก เหงื่อแตก อันนี้เป็นสายชาร์จเป็น Type C to Type C นะครับ ข้างในก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ เก็บมันไป โอ้ย ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง พี่น้องใจเย็น อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยดีกว่า ไม่ต้องแกะมากมาย เขาแกะกันมาเป็นร้อยช่องแล้ว เรามาแกะเครื่อง อันนี้เครื่อง เครื่อง เครื่องมาดูด้านหลัง โอ้ย ก่อนได้มา ครั้งแรกนะครับ เราต้องเช็คเครื่องให้หมดนะครับ กล้องกึ่งระบบปฏิบัติการข้างในรอยข่วนรอยขีด อ้าวเฮ้ย โดนนิดเดียวเป็นรอยเลย มาเดี๋ยวมาดูรอยตามตัว iPad นะครับว่ามีหรือเปล่า อันนี้จับนิดเดียวโห รอยเต็ม รอยนิ้วมือนะ นี่ข้าง ล่างนะครับ เป็นพอร์ต อย่างนี้นะครับ ก็บอกอะไรเป็น Thunderbolt อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ อันนี้เป็นข้างบนนะครับ มีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเซลลูล่านะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับผม มาแล้วติดแล้วติดแล้ว อุ้ย Hello Good afternoon แบตตอนนี้เหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ มันต้องอย่างนี้อ่ะ <laughs> ไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ กดภาษาไทย เลือกภูมิประเทศไทย เริ่มการใช้งานอย่างรวดเร็ว ภาพ Wi-Fi เดี๋ยวผมเปิด Wi-Fi ก่อน ผมขอใช้ Wi-Fi จากโทรศัพท์นะครับ นี่มาแล้ว ใส่รหัส อะไรเนี่ย อาจใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อเปิดใช้งาน iPad ของคุณ ดำเนินการต่อ Face ID เรามาจ้องหน้ากับ iPad กัน เริ่ม โอ้ยเหงื่อกูแตกพักได้แล้วเว้ย ตอนนี้มันไม่มีแอร์นะครับ เหงื่อนี่ไหลเยิ้มย้อย หยดย้อย ย้อยหยด ไป ใส่รหัส รหัสอะไรอ่ะ เดี๋ยวใส่ง่ายๆไปก่อน ยืนยัน นะ เราใส่รหัสง่ายๆกันไปก่อนนะครับ แอปและข้อมูล เลือกว่าคุณต้องการถ่ายโอนแอปไม่นะครับ ผมจะไม่นะครับ ไม่ถ่ายโอนข้อมูลแอปนะครับ เพราะผมไม่มี iPhone ใช้ ของผมยังไม่เคยใช้ iPhone จริงๆจังๆเลยนะครับ เคยแต่ซื้อมาแล้วก็ขายไปเลยนะครับ ยังไม่มี Apple ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวทำไงล่ะ ตอนนี้งง ไม่เคยใช้ด้วย จะคลิกว่าลืมรหัสผ่านหรือยังไม่มี Apple ไอ ดี นะครับ เอาเอามา เดี๋ยวผมจะมาสร้าง Apple ไอ ดี นะครับ กดนี่นะครับ สร้าง Apple ไอ ดี ฟรีนะครับ มาใส่ชื่อกัน วันเดือนปีเกิด กดถัดไป อ่า เราใส่อีเมลกัน แล้วเปลี่ยนภาษาอังกฤษตรงไหนอ่ะ เอาแล้ว กูงงแล้ว อ๋อ <laughs> กูก็ว่าเปลี่ยนภาษาไทยตรงไหน กดตรงนี้ ค้างไว้ เออ ป้าบ แล้วเราก็กรอกอีเมลของเราไปนะครับ น่าจะใช้อีเมลของ Gmail ที่เราใช้ใน Android ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองก่อน มากรอกแล้วก็ลองกดถัดไป อันนี้ข่าวสารและ ประกาศจาก Apple นะครับ ผมก็ติ๊กถูกไปแล้วกัน ใช้ได้ไหมวะ ใส่รหัส ใส่รหัสแล้วก็กดถัดไป อันนี้ใส่เบอร์โทรเลย ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถใช้เพื่อยืนยันตัวตนของคุณด้วยข้อความ หรือการติดต่อทางโทรศัพท์ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ นี่ก็ให้เราติ๊กเลือกนะครับว่า ตรวจสอบยืนยันโดยใช้ข้อความตัวอักษรหรือว่าติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ ผมใช้ข้อความตัวอักษรนะครับ แล้วเราก็เตรียมโทรศัพท์ของเราไว้ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ป้อนรหัสเพื่อยืนยันนะครับผมมาแล้ว พอป้อนเสร็จแล้วมันจะเลื่อนไปเลยนะครับ ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับตึ๊ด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 ก็อ่านไปนะครับ แล้วเราก็กดยอมรับ การตั้งค่าแบบด่วนนะครับ อัปเดต iPad ของคุณอยู่เสมอ บริการตำแหน่ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เปิดใช้บริการตำแหน่งและที่ตั้ง ปิดใช้ เปิดไปก่อน พวงกุญแจ iCloud ไม่ใช้พวงกุญแจนะครับ Siri นะครับ ตั้งค่าภายหลัง เวลาหน้าจอนะครับ อันนี้ตั้งค่าภายหลัง วิเคราะห์ช่วยปรับปรุงผลิตภัณฑ์และ ไม่แชร์ การแสดงผล True Tone ดำเนินการต่อ อันนี้เลือก อันนี้รูปแบบนะครับ ผมเลือกสว่างนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPad แป๊บ เริ่มต้นกัน ที่อย่า เข้ามาแล้ว นี่อะไร ยืนยันอีเมลของคุณ ตรวจสอบยืนยันที่อยู่อีเมล ส่งอีเมล อีกทีหนึ่ง มา เสร็จแล้ว มา เฮ้ย ใช้เป็นด้วย <laughs> อันนี้ใช้ iPad ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องเลยนะครับ ผมติดใจกล้องมากเลยนะ จุดๆนี้ เดี๋ยวมาถ่าย ถ่ายไอ้นี่กัน ถ่ายพวงกุญแจ ปั๊ม อันนี้เราใช้งานครั้งแรกนะครับ อนุญาตครั้งเดียว อนุญาตในระหว่างการใช้งานแอป ครั้งเดียว ปั๊บ โอ้ มันอยู่ตรงไหนวะ กล้อง กล้องกูอยู่ตรงไหน เอา เอา กูตั้งถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มัน มันเข้าใกล้ได้มากเลยนะเนี่ย ดูโฟกัสดิ เฮ้ย บันทึกเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อะไรวะ ขึ้นอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิดีโอ ป๊าบโอ้โหเห็นยันสนิมอ่ะ อันนี้มันกันสั่นด้วยไหมเนี่ย ก็โอเคหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องมาดูไฟล์วิดีโอจริงว่า มันโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูที่มือเรา เฮ้ยตกใจมือตัวเอง เดี๋ยวมาดูไฟล์ภาพ เพิ่มเสียงตรงไหนวะ อ้าวงงหมดแล้วกู ก็โอเคหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องมาดูไฟล์วิดีโอจริงว่า มันโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูที่มือเรา เว้ยตกใจมือตัวเอง โอเคโอเค ไหม อันนี้มัน มันมีเลนอะไรเลนซูมด้วย คือเขาเรียกอะไรเลนวายเลนซูม อ่ะ มาดูเลนวายที่ ป้าม เลนวายนี่มันจะ น้อยเยอะหน่อยนะครับ น้อยเยอะมาก เดี๋ยวมาดูเลนปกติดิ ผมว่าเลนปกติดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูเลน ปั๊บซูมที่ สาม เอ็กซ์ โอ้โหโอ้โห แตกยับ ยูยี่ เขาใช้ยังไงไม่รู้ <laughs> ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลยนะครับ เดี๋ยว มาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงระยะยาวนะครับอันนี้ผม อ้าวอะไรวะเนี่ย ใช้ครั้งแรกๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิด App Store ที่ใช้ได้ป่ะ อันนี้ใช้ครั้งแรกนะครับ แป๊บอนุญาตครั้งเดียวนะกด กดอันนี้กดง่ายสุดแล้ว เดี๋ยวมาดูแนวแนวนอนดิ ผมใช้แป๊บเดียวนี้ยังไม่ได้เล่นอะไรแล้วรู้สึกอุ่นๆข้างหลังนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะหมุนอะไรนักหนาวะบางคนบอกใหญ่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับมันจะเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ อีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า เล่นกงเล่นเกมมันจะถนัดหรือเปล่า แต่มันก็ หนักนิดนึงนะ แต่ก็น่าจะเล่นได้นะดูแล้ว พับ จี นะยิงตุ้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 งแน่ เป็นไงเราแล้วกดกลับยังไงอะ เดี๋ยวแอปเอิบค่อยไปโหลดทีหลังนะครับมันก็จะมีให้เราประมาณแค่นี้นะครับ เอาขึ้นไปได้ไหม เอาลงได้ไหม เอาลงมาดิ เอาลงก็เป็นการล็อกหน้าจอ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิป แกะกล่องนะครับ เป็นคลิปแกะกล่อง iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ คืนวันที่หนึ่ง ช่วง iPhone กำลังจัดโปรโมชั่นลดหนักๆเลยนะครับใน Shopee ถ้าเกิดใครซื้อ iPhone ณจุดจุดนี้นะ ลดจัดหนักเลยนะครับใน Shopee ลดเยอะมาก แต่ว่าอันนี้ซื้อมาแล้วก็น่าจะได้ใช้นะครับ เพราะเอามาให้ลูกเรียนได้นะครับ จอใหญ่หน่อยนะครับ เห็นลูกเรียนในโทรศัพท์แล้วรู้สึก ไม่ชอบเลยเมื่อมันต้องจ้องใกล้ๆนะครับ ก็เลย ซื้อ iPad Pro มาเลย ที่แรกจะซื้อ iPad ตัว iPad Gen เก้า มาแหละ แต่ดูแล้ว อยากลองอันนี้นะครับ จริงๆแล้วมันได้ตัว ตัวเนี้ย ตัว Thunderbolt เขาเรียกอะไร Thunderbolt เหรอ เออ เรียกไม่เป็นกับเขา ตัวนี้มาแล้วมันเชื่อมต่ออะไรง่ายแล้วครับ แล้วก็มันเป็นชิป เอ็ม วัน ด้วยนะครับ มันน่าจะ ยืนระยะได้นาน จะนานหรือเปล่าไม่รู้ ก็คือใจผมจะเก็บไว้ได้นานหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะได้ขายก่อนแหละ แต่ก็คือว่า แต่ก็คืออยากจะซื้ออันนี้มานะครับ เผื่อเอามาตัดตรงตัดต่อ อยากดูกล้องมันด้วยว่ากล้องมันโอเคหรือเปล่า ดู True Tone ดิ อันนี้ True Tone เปิดไว้นะครับผม เสียง แมบแมบ แสงก็เปิดได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการแกะกล่องให้ดูคร่าวๆนะครับว่า iPad Pro ที่ซื้อมาจาก Shopee เป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ โอเคดีนะครับ ไม่มีการ บุบสลายใดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่าเล่นแอปต่างๆแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ให้ดูเป็นการ แกะกล่องให้เฉยนะครับ ว่าแกะกล่องออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ตัว iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ บางคนไม่กล้าซื้อนะครับ ก็ ผมก็ลองซื้อมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า ซื้อมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม ถ้าเกิดใครไปซื้อใน Shopee ถ้าเกิดใครมีส่วนลดอะไรพวกนี้ก็จะประหยัดงบไปได้เยอะนะครับ แต่ว่า อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการขนส่งเรื่องการรับประกันมากกว่าไปซื้อตามศูนย์ Apple Store ที่เราไปซื้อแบบซื้อตามร้าน นะครับผม อาจจะมีข้อ เปรียบเทียบแตกต่างกันนิดก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ซื้อออนไลน์ใน Shopee Lazada อาจจะ มีข้อเสียเปรียบได้เปรียบบางประการนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย